ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
ร้านค้าแห่งความมืดกลับมากันอีกแล้วนะครับ รอบนี้มาในธีมของสงกรานต์ประเทศไทยนั่นเองครับ เป็นเสื้อ OVP ผู้ชายชุดนี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีชุดผู้หญิงแจกฟรีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะได้ส่วนลดเท่าไหร่100ไปเลย ไม่มีนะครับ 90 ก็ยังดี ผม 40 มา 2-3 รอบแล้วนะช่วงหลังครับ โอ้โห 46 เศร้าเลยนะครับ ก็ 46 น่าจะ เสียเพชร โอ้โห 800 ประมาณ 2,000 เพชรได้นะ ของในตู้ก็เป็นชุดเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ ที่น่าสนใจน่าจะเป็นพวกบัตร EVO แล้วก็บัตรเลื่อนขั้นนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกที่ผมซื้อเป็นบัตรเลื่อนขั้นซีซั่นนี้แล้วกันนะครับ โชคดีนะครับที่ผมยังไม่ได้เลื่อนขั้นนะ ที่เหลือบัตร EVO ดีกว่านะ ก็กิจกรรมก็คล้ายๆร้านค้าแห่งความมืด เก่าๆทั่วไปนะครับ ก็ เลือกของแล้วก็ซื้อของนะครับ เพื่อจะปลดล็อกของรางวัลพิเศษนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าเราต้องซื้อของปกติด้วยแล้วก็ซื้อของพิเศษด้วยนะ นี่นะครับผมก็อีกหน้าหนึ่งของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อบัตรเก็บไว้อะ โอ้โห ถ้าได้สัก 50 ขึ้นไปเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะ ผมเสียเพชรค่อนข้างเยอะเลย ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ ใครที่ไม่ทันรอบที่แล้ว อันนี้รู้สึกจะกลับมาเป็นรอบที่2นะครับ สำหรับชุดดนตรีอันนี้นะ ไม่เอาอะไร หรือว่าจะเอาบัตร เพราะว่าของที่เราอยากได้มันเป็นแค่ชุด OVP อันเดียวไง เราไม่จำเป็นต้องซื้อของให้ครบทั้ง2หน้าก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า อีกชุดหนึ่งผมมีแล้วไง เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อให้ครบจำนวนก็ได้นะครับ เราก็สลับไปซื้ออีกชุดหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ผมซื้อบัตรเก็บไว้ไง เพราะว่ายังไงบัตรมันก็ลดนะ10 ใบ 300 กว่าบาท ชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งสำหรับปีนี้นะครับ ที่สวยมากเลยนะครับ ของมันต้องมีเลยนะครับ เห็น GM ว่าออกแบบโดยคนไทยนะครับ เป็นเสื้อแนว OVP นั่นเองครับ
Time to slice and dice.
นี่ สวยเลยนะครับ ด้านหลังถ้ามีเอฟเฟกต์เป็น ตาสีๆด้วยนี่จะเท่มากกว่านี้นะครับ หัวก็เป็นหัว ฟ้าพี่เนมนะครับ
Time to slice and dice.
กางเกงผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่รองเท้าสวยอยู่นะครับ เสื้อกับรองเท้าผมว่าสวยเลย เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปลงเล่นรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ใครยังไม่ได้ก็รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะเวลากิจกรรมก็ไม่นานนะครับสำหรับเสื้อนี้นะครับ ของมันต้องมีเลยนะครับ
You said goodbye. You said goodbye. Yeah. You said goodbye. Yeah.
M D S T.
But let's see how I thought that I knew you better. Stab me in the back and I lied. Such feels stone cold like the weather. Wish that I could forget her. I've been busy chasing highs. Forgot that you said goodbye. Forgot you said goodbye. Relentless on my shoulder, gave it all I fought I bought. Yeah, why do I even bother? Why do I even bother? Yeah, I don't really like the way it hurt me. Fuck around and pop my perky. Yeah, my baggy serve me. Codeine for my drink when I'm thirsty. Bad bitch from the back, she curvy. And she give me that real nerdy. Give me that real nerdy. Fill me up a Sprite, make sure it's dirty.
S T.
But let's see, I got always swear I thought that I knew you better. Stab me in the back and I lied. Such feels stone cold like the weather. Wish that I could forget her. I've been busy chasing highs. Forgot that you said goodbye. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Oh. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Oh. Yeah, I be on my own now. Watching when I'm gone down. Fuck the faded, I be in my zone now. 570, put it on for my hometown. Busy burning soul out. All my shows they sold out. I be on the road now. Yeah, I be on the road now. I be on the road now. On the road, on the road now. I be on the road now.
M D S T.
But let's see, I got always swear I thought that I knew you better. Stab me in the back and I like the weather. Wish that I could forget her. I've been busy chasing highs. Forgot that you said goodbye. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Yeah, so long paradise. Yeah, so long paradise.
ช่วงนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่น้องๆบางคนอาจจะยังไม่มีตังค์เล่นกิจกรรมนะครับ ก็รอมันกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่รูปแบบกิจกรรมอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ แต่ว่าของมันต้องมีเลยนะครับ เสื้อทรง ผม
Time to slice and dice.
รองเท้ากางเกงเนี่ยเข้าได้กับหลายชุดนะครับ ผมว่านะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ
Time to slice and dice.
ใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง
Time to slice and dice.
B PlayToys หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ B PlayToys หน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับกิจกรรม
Time to slice and dice.
Free Fire ชุด OVP ผู้หญิงที่เป็นสายฟรีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปมารีวิวลงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคงจะเก็บ ได้กันหมดแล้ว
Time to slice and dice.
นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ